ปะโถเอ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีลูกค้าเลยวะ มันก็จะไม่ค่อยมีใช้อยู่แล้วเนี่ย เซ็งเว้ย เฮ้ย ดึกป่านนี้แล้วใครมันมาเคาะประตูอีกวะ เอ๊ะ ก็ไม่มีใครนี่หว่า แล้วเครื่องใครเนี่ย เอ้ย เครื่องใครวะเนี่ย พังมาด้วย ไหนๆ ก็ว่างอยู่แล้ว เดี๋ยวซ่อมให้เลยแล้วกัน เฮ้ย เสร็จแล้วเว้ย ฝีมือเราก็ยังดีอยู่นี่หว่า เฮ้ย ได้เวลากลับละ กลับก่อนดีกว่า เฮ้ย ใครวะน่ะ ก็ไม่มีนี่หว่า เฮ้ย หรือจะเป็นผีวะ มีเบอร์ที่ไหน ไม่มีหรอก